ตอนนี้มาสำนักสงฆ์สองพี่น้องนะครับ ก็ มีพนักงานต้อนรับครับ เป็นหมาวันนี้เลี้ยงหมามาก เป็นเจดีย์ สงฆ์สร้างขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนั้น หมาเขาก็คงไม่ค่อยเห็นคนแปลกหน้ามาเขาก็คงเห่าไป นี่ก็เป็นประวัติของเจดีย์ที่ผมจะลงไปชมนี้ครับอยู่บนยอดเขาสมอแคลงเช่นกัน เขาบอกว่าเป็นพระมหาธาตุเจดีย์ศรีบวรชินรัตน์ครับ พระมหาธาตุเจดีย์ชินชินชินรัตน์สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านี้เองเพิ่งสร้างขึ้นนะครับ เป็นพุทธบูชาเขาว่าเป็นส่วน ยอดดอกบัว นั้นได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุคือ พระนาราชพระนาราตะกระดูกส่วนหน้าผากครับของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับไปทางไหนก็ มีแต่พระบรมสารีริกธาตุอันนี้จริงหรือเทียมก็ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ผ่านมา สองพันหกร้อย กว่าปีนี้มันก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน ประวัติศาสตร์ เนี่ยเขาบอกว่าตามคำบอกเล่าในหลักศิลาจารึก พญาลิไทยกระดูกนครชุมจารึกนครว่าให้ลูกหลานมั่นกระทำ บูชาสถูปเจดีย์พระศรี มโหโพธิ เจ้าเราจึงได้กันสร้าง สืบไป เป็นศิลปะสุโขทัยนะครับที่เขาบอกไว้ นี่เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปชมนะครับว่า ต้นแบบฉบับเป็นยังไงตัวที่มองเห็นนะครับที่บรรจุ ส่วนหน้าผากขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้นะครับผมจะขึ้นไปดู ใกล้ๆแล้วตรงนี้ก็ชมวิว มาอีกด้านหนึ่งของอำเภอวังทองครับเมืองพิษณุโลกได้ชัดเจนมากครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามองได้จุดไหน ตอนนี้แดดร้อนมากผมถอดผมก็คงไม่ขึ้นครับผมก็ไม่ได้ถอดเหมือนกัน นี่เขาบอกว่าทรงกีบบัวที่บอกไว้ครับ สร้าง ตามรูปแบบของสุโขทัยว่างั้นกระดูก ส่วนหน้าผากน่าจะอยู่ตรงทรงพุ่มของกีบบัวข้างบน เดี๋ยวผมจะพาชมวิว เมืองวังทองเลยครับได้ขึ้นมาแล้ว ดูไปด้วยกันนะครับ เมื่อ ก่อนนี้ผมไปตรงวัด นั่นมาครับวัด หิรัญชีรียาราม ทางด้านโน้นจะมองเห็นอำเภอวังทองทางฝั่งนี้ครับ ก็บ่อน้ำใหญ่ ทางฝั่งนี้มองไม่เห็นครับเขาจะบัง อันนี้ก็จะเห็นเมืองพิษณุโลกแล้วครับด้านขวามือนี้ ไกลๆโน้นคือพิษณุโลกแต่ ตึกอาคารนี้น่าจะเป็นค่ายทหารครับ ค่ายทหารค่ายใหญ่ค่าย นี่ก็เป็นจุดชมวิวธรรมชาติของเมืองพิษณุโลกได้ดีพอสมควร เขาบอกดูดาวบนดินต้องขึ้นมาดูบนเขาสมอแคงก็น่าจะจริงครับ ครับ อันนี้เป็นสำนักสงฆ์สองพี่น้องนะครับ ที่นี่คือสำนักสงฆ์สองพี่น้องครับ ซึ่งอยู่บนยอดเขาสมอแคลง จุดชมวิวนี้ทางธรรมชาติมองเห็นเมืองพิษณุโลกได้ชัดเจนมองได้ไกลจนสุดลูกตาอีกด้านหนึ่ง จนสุดขอบฟ้าได้เหมือนกันได้สุดขอบฟ้าจุดชมวิวธรรมชาติบนสำนักสงฆ์สองพี่น้องที่เขาสมอแคลง อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับที่มองเห็นคือตัวเมืองพิษณุโลก ไกลๆครับใครมาก็เชิญมาเที่ยว ยอดเขาแห่งนี้ นอกจากวิวธรรมชาติที่สวยงาม ก็ยังมีลมที่เย็นดีพัดโชยมา ขนาดกลางวันก็ยังเย็นสบายครับ นี่คือยอดเขาสมอแคงสำนักสงฆ์สองพี่น้องครับ